Deepal S O เจ็ด Premium SUV สไตล์ที่อัจฉริยะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขอบ ยี่สิบ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ประตูแบบไร้ขอบกระจก ไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับประตูฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้า ภายในสีส้ม เรียบหรูดูดีมีสไตล์ หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว มาพร้อมกับฟังก์ชันแบบจัดเต็ม สนใจแคมเปญสุดพิเศษหรือทดลองขับ พบกันที่ Deepal Galax ทุกสาขาของเรานะครับ